วันนี้สวัสดีครับวันนี้มากินเหมือนกันเหมือนเดิมนะฮะแล้ววันนี้เราก็จะมากิน ช้อนนี้เลย เป็นขนมแบบเด็กๆที่เขาชอบกินแต่แสงมันจะไอ้นี่นะ อย่างแรกเราจะกินอะไรกันดี โอเคมะเขือเปาะแปะ มะเขือเปาะแปะมะเลาะมะและกะเทาะหน้าแว่น อันนี้ ก่อนเนาะเราก็แกะก่อน เดี๋ยวมาแกะไงนะ โอเคได้แล้ว แกะแป๊บนึงนะทุกคน พี่ทิ้งขยะทิ้ง อ่ะออกมาแล้ว สีหน้าตาให้ดูอ่ะ นี่ ยังไม่กินนะเรามาดูกันดีกว่าว่ารสอะไรแล้วก็เป็นไงเนาะไปดูกัน เปรี้ยวๆอมหวาน น่าเป็นรส ส้มเปรี้ยวๆหวานคือรสส้มนะทุกคนนะ กินอีกชิ้นสองชิ้นนะทุกคนเนาะอันนี้มันอร่อยมากเปรี้ยวๆหวาน ลงเลยกันอ่ะ รู้หมดแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ ซูหมดเลยกัน อร่อยมากเลยครับ โอ้ อร่อยมาก เด็กข้างบ้าน เนาะเด็กข้างบ้านครับ อีกชิ้นหนึ่งเนาะ อร่อยดี มันมีมาให้ทั้งหมด6ชิ้นนะทุกคนนะอันนี้ชิ้นที่3ของเราเหลืออีก3ชิ้น เรายังไม่กินเราเก็บไว้ ไว้กินพรุ่งนี้ เราเก็บไว้กินพรุ่งนี้ได้นะเพราะมาเก็บไว้กินพรุ่งนี้ได้นะทุกคนนะ อร่อยมาก ทุกคน พี่ว่าพี่แบบ หิวน้ำแล้วอะแต่พี่ไปเอาน้ำมากินก่อนนะทุกคนนะ ไปแล้วครับไปเอาน้ำมากินก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาใหม่ หิวน้ำมาเลย มาแล้วนะทุกคนไปเอาน้ำมากินเสร็จแล้วนะทุกคนนะอ่ะอันต่อไปเลยนี่ มีมาให้กี่ชิ้นอะ มีมาให้5 ชิ้น เรากินสัก2 ชิ้นพอนะ และอีก3 ชิ้นแล้วเก็บไว้กินพรุ่งนี้กันและเรามาทำคลิปกันยาวๆไปเลยครับเนื่องจากที่ขออภัยนะครับที่เนื่องจากว่าที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแล้วเนาะ ตั้งแต่ประมาณเดือนไหนแล้วก็ไม่รู้นะที่พี่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปก็หลายวันก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะฮะที่ไม่ได้ถ่ายคลิปแต่ก็เดี๋ยวทุกวันเรามาถ่ายคลิปกันดีกว่าเนาะ โอเควันนี้เป็นวันอะไรครับ โอเคตอบได้ดีมากเลยว่าวันอังคารเองครับผม ตอบได้ดีกันมากเลยนะครับผม มาเรามาแกะกันเลยดีกว่านะฮะ มาแกะกินกันเลยดีกว่านะฮะ หลังตอนแกะๆเราก็จะพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันไม่อยากทุกคน แกะยากนะแต่อร่อย อันนี้ยังไม่เคยกินนะ เอ้ยแต่เคยกินแล้ว มันอร่อย แต่ทุกคนอยากไปกินก็ไปกินได้นะ ซื้อตามร้านขนมอ่ะทุกคน อันที่หนึ่ง อ๋อ รู้แล้ว ไม่ได้แช่ตู้เย็นมันก็เลยกรอบๆเหนียวๆเลย ทำไมมันแข็งๆฝาด